สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์วันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เราเข้า Leo Season ช่วงที่พระอาทิตย์นั่งอยู่กับราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม และจะยิงยาวไปอีก 30 กว่าวันจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ ซึ่งเป็นช่วงของความสนุกค่ะ พลังงานที่ดูแลราศีสิงห์อยู่เป็นพลังงานพระอาทิตย์ และเมื่อพระอาทิตย์ก็อยู่กับพลังงานของเขาเอง ทุกๆอย่างมันเลยอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบ ถ้าอยากออกเดท ถ้าอยากคุยกับคนใหม่ ถ้าอยากเจอเรื่องน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบหัวโล่งๆอ่ะ ไม่คิดมาก ไม่ยึดติดมาก เป็นอาทิตย์ที่เหมาะสม เป็นหนึ่งเดือนที่เหมาะสมสำหรับพลังงานตรงนี้จริงๆค่ะ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนคิดเลยว่า เฮ้ย เรามีความสามารถที่จะได้รับพลังงานน่ารักเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความสนุกจากการได้คุยกับใครใหม่ๆ เป็นความอบอุ่นที่ได้ออกไปใช้เวลากับเพื่อนก็ได้ กัลยาณมิตรก็ได้ หรือว่าคนที่เราให้ความสำคัญคนใหม่ๆ จริงๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน พอมันเป็นพลังงานของลีโอเนาะ เรารู้ว่าเราสนุกได้ เรารู้ว่ามีความสุขได้ เรารู้ว่าเราอบอุ่น มีความสดใสได้ เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันคือหนึ่งในคุณค่าของตัวเราเองที่เราเป็นได้ ไม่ใช่ว่าเราอยากสนุกเพราะเรารู้สึกว่าเรายังเศร้าอยู่ ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากมีความรัก เพราะฉันยังไม่เคยได้รับความรักอยู่ ต้องเปลี่ยนมุมความคิดตรงนี้กันใหม่นิดนึงค่ะ เพื่อเตรียมรับพลังงานที่มันทำได้ทุกอย่างในช่วงนี้จริงๆอะแต่พลังงานจากหน้าไพ่จะเป็นอย่างไร ปานฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ Love Reading ค่ะ วันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมค่ะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดีที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละผู้ชม ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดูไม่ใช่สารของเรา ป่านฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆก่อนได้ ในอนาคตข้างหน้ามาเจอกับคลิปนี้ ตรงกว่าตอนนี้ที่ทำได้เลยค่ะ พลังงานเป็นเพียงแค่กระแส ไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุบัน ไม่มีอนาคต เขากองกันอยู่หนึ่งก้อนตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นบางอย่างฟังไปมันไม่ตรงกับพลังงานเราทิ้งมันเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ คิดถึงมันมากๆ ทุกอย่างที่เราคิดกลายเป็นความจริงได้เสมอค่ะ Thoughts always become reality Queen of Cup กลับหัว Two of Wands ค่ะ <laughs> แค่ใบแรกที่ลงมา Queen of Cup ก็มีอะไรหลายอย่างที่คุยกันได้สำหรับพลังงานของราศีสิงห์ที่กำลังจะช่วยเราในช่วงนี้แล้วในระดับหนึ่งเนาะ Empress กลับหัว อันเนี้ยป่านว่าเรามาปรับกันที่ The Devil กลับหัว ตอนแรกตกใจเพราะคิดว่าได้ The Star กลับหัวตามมาด้วย มันจะยิ่งเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยวันนี้สงสัยได้มาปรับวิธีความเข้าใจในความสามารถของตัวเราในคุณค่าของตัวผู้ชมแต่ละคนกันจริงๆในระดับหนึ่งเลยแหละ King of Pentacles กลับหัวค่ะ แล้วก็ขอใบสุดท้ายซึ่งได้มา2ใบเนาะ The World กลับหัว The Tower กลับหัว ใบใหญ่เยอะมากเลยค่ะ Major Arcana 4ใบ แล้วก็เพิ่ง ปกติอยู่แล้วเนาะที่ป่านจะอัดพลังงานการดูแลจิตวิญญาณของเราก่อน <laughs> ที่จะมาอัด Love Reading พลังงานตรงนั้นนะคะมันเป็น set trend ให้กับเรื่องเล่าอาทิตย์นี้ไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนๆก็ได้จริงๆก็เลยอัดคลิป All You Need to Know ก่อนเขาพูดถึงเรื่องของการที่แบบเฮ้ยกลับมาเห็นคุณค่าของศักยภาพตัวตนความเป็นคนที่แท้จริงของตัวเราเองนิดนึงไม่ว่าใครก็ตามทีหรือสังคมจะมองมาอย่างไรก็ตามทีเราเป็นแฟนคลับที่ดีเราเป็นคนให้กำลังใจที่ดีกับตัวเราเองได้ไหมพอดีมันติด The World กลับหัวแล้วมันติด The Tower กลับหัวอาจจะต้องขอแบ่งพลังงานออกมาเป็น2กลุ่มชัดๆกลุ่มที่1สำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วยังยื้อรั้งผูกกับความสัมพันธ์คนที่เราให้ความสำคัญเดิมๆอยู่ หรือกลุ่มที่2คนโสดจริงๆและหรือคนที่ตัดสินใจแล้วว่าฉันปล่อยมือกับเรื่องราวของความรู้สึกกับคนเดิมๆดีกว่า กลุ่มแรกอะค่ะพอเจอ The World กับ The Tower กลับหัวเข้าไปแปลว่าอะคนคนนั้นน่ะยังอยู่ในชีวิตเราแน่ๆเลยต่อให้เขาจะดีหรือเขาไม่ดีต่อให้เขาจะมั่นคงน้อยลงกว่าคำสัญญาที่เขาเคยพูดกับเราหรือสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติกับเรา แต่ความสำคัญคือทุกๆครั้งที่เขาทำอะไรให้กับเราน้อยลงทุกๆครั้งที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มดูกระท่อนกระแท่นไหมมันเริ่มดูเหมือนแบบคุยกันแล้วเข้าใจกันคนละมุมแล้วไหม เขาดึงเราลงมาให้เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าอะไรบางอย่างเขาดึงเราลงมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าอะไรบางอย่างเพราะเขาอาจจะบอกว่าแบบเขาต้องการคุณค่าหรือความคิดหรือทัศนคติแบบนี้แบบนี้จากเราหรือเปล่าแล้วเราเลยมาสงสัยในตัวเราเองว่าแบบเอ๊ะหรือว่าฉันเป็นคนอย่างที่เขาพูดหรือว่าเอ๊ะฉันยังเป็นคำว่าไม่ทุกอย่างอะไม่ดีไม่เก่งไม่ใจเย็นพอไม่โอบอ้อมอารีพอไม่รักมากพออย่างที่เขาบอกฉันหรือเปล่า แต่วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเขาคือเหมือนก้อนพลังงาน หรือคนจริงๆนี่แหละที่เข้ามาเทสทดสอบให้ผู้ชมของป่าได้เข้าใจว่าไม่ว่าใครสังคม สิ่งไหน จะบอกเราอย่างไร เรามั่นใจในตัวตนแท้ๆของตัวเราเองได้ไหม หรือว่าเรายังมีความโอนเอ็น ถูกโน้มน้าวด้วยความคิดและคำพูด หรือสถานการณ์รอบๆที่มันรายล้อมตัวเราเองอยู่ อันเนี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราเลยเจอกับ Empress กลับหัวกับ Queen of Cup กลับหัว มันกลายเป็นว่าเราสงสัยในตัวเราเองหนักมากเลยนะ ว่าฉันเป็นคนที่ดีพอหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นดีพอต่อเขาคนนั้นที่เราให้ความสำคัญ หรือว่าดีพอต่อตัวฉันเอง หรือหน้าฉากที่ฉันจัดการและดูแลอยู่ แต่เรามีพลังงานสูงกว่าที่เขารู้จักเราเยอะเลยค่ะ เขาอาจจะเห็นเพียงแค่หนึ่งฝั่งของเรา ต่อให้เขาจะเป็นแฟนคบกับเรามานาน ยังไงยังไงมันก็ยังมีบางอย่างที่มันเป็นของเราส่วนตัวคนเดียวที่เขาอาจจะยังแตะไม่ถึงก็ได้ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งที่ยังมีคนสำคัญแล้วก็มีการเกิดพลังงานประมาณนี้ด้วยกันอยู่อะค่ะ ลองเจรจา ลองพูดคุย ลองให้เขาได้เห็นตัวเรา 360 องศา ว่าเข้าใจกันไหม รู้ไหมว่าจริงๆแล้วฉันเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วลองถามตัวเองจริงๆว่าในสิ่งที่เขาขอเขาคาดหวังเขายังวอลแวร์อยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือมอบตรงเนี้ยให้กับเขาจริงๆเหมือนกันไหม มันตรงกับเสียงแท้ๆ เสียงในจิตวิญญาณของเราไหม หรือตอนนี้เราพร้อมที่จะให้เขาเพียงเพราะว่ากลัวที่จะสูญเสีย พลังงานความรักไป ทั้งๆที่เรามีโอกาสเป็นคนดูแลตัวเราเองได้ ดูแลสังคมรอบข้างตัวเราเองได้ หรือเรื่องราววิถีชีวิตมุมอื่นๆ การงาน การเงิน การใช้ชีวิตของเราได้เองหมดเลย แต่วันนี้มันมีเหมือนแบบ หนึ่งก้อนเล็กๆตรงนี้เนี่ยแหละ ที่มันเข้ามากระทบใจเรา แล้วมันทำให้เราสงสัยตัวเราเองกันหนักมากเลยค่ะทุกคน แล้วมันก็จะตรงสำหรับกลุ่มผู้ชมกลุ่มที่2ที่เพิ่งเทใครบางคน หรือใครบางคนเทเรา หรือเรายังเป็นคนโสดอยู่ เราอาจจะโสดมานานมาก เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความสัมพันธ์มาสักพักนึงแล้ว แล้วมันอยู่ในจุดที่เราก็สงสัยเหมือนกันว่าแบบ ฉันเป็นคนที่มอบความรักได้ดีจริงๆไหมนะ หรือ เอ๊ะ ฉันยังขาด quality คุณลักษณะปัจจัยอะไรอีกหรอนะ ถึงทำให้ไม่มีความรักวิ่งเข้ามาหาชีวิตฉัน แต่สิ่งเนี้ยไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือเป็นก้อนพลังงานแบบที่ป่านบอกที่มันเข้ามาทดสอบเราอะค่ะ มันแค่มาเพื่อถามเราว่า เฮ้ย เราพร้อมที่จะชื่นชอบตัวตนของเราอย่างที่เราเป็น อย่างที่เป็นเนื้อแท้ของเราจริงๆหรือยัง เมื่อไหร่ที่เราโอเคกับสิ่งที่เราเป็น เมื่อไหร่ที่เราเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแฟนคลับแท้ๆของตัวเราเองได้ มีไม่มี มีแล้วน่ารำคาญ เรา กล้าตัดทิ้ง เรากล้าเลือกทางที่เราสงบกว่าอยู่แล้วค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันคือเหมือน เป็นช่วงที่เขาให้เราออกมาเลือกอะว่าเธออยากเป็นใคร ว่าเธออยากเป็นตัวตนที่มั่นคงขึ้นสำหรับตัวเธอเองไหม หรือเธอยังต้องพักพิงพลังงานของเธออยู่กับใครหรืออยู่กับสังคมไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้นะ อยู่อีก อย่างเช่น ฉันต้องการคนที่จะเข้ามาให้ความปลอดภัยกับฉัน แต่ฉันยังไม่มีมัน มันก็เป็นเพราะว่าลึกๆฉันยังไม่ปลอดภัยในตัวฉันเอง อย่างเช่น ฉันยังต้องการสิ่งต่างๆที่ทำให้คนอื่นมองดูเข้ามาแล้วฉันดูมั่นคงและอย่างเช่นให้ตัวอย่างแบบเวอร์ๆมากเลยนะ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อของแพงๆได้ แต่เอาเข้าจริงมันเป็นเพราะว่าเพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีคุณค่าหรือเปล่านะ หรือคนอื่นยังไม่เห็นคุณค่าของฉันหรือเปล่านะ ฉันเลยพยายามสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้โลกนี้เห็นฉัน มันจะมีคำว่า persona ขึ้นมาค่อนข้างเด่นมากในคลิปอาทิตย์นี้ค่ะ persona คือสิ่งหนึ่งที่เราเป็นแล้วเราแสดงออกให้โลกเห็น หรือเราอยากทำให้โลกเห็นว่าฉันคือคนนี้ไง แต่เราต้องการเสียงตอบรับจากโลกภายนอก หรือจากคนที่เราชอบ หรือจากคนที่เราคบอยู่ หรือว่าให้ความสำคัญอยู่เยอะมากเท่านั้นเอง เพราะว่าเราไม่สามารถยืนยันคุณลักษณะเหล่านั้นที่เราเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง หรือเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีมันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กลับมา self-care เยอะๆ กลับมาให้เวลากับการเป็นเพื่อนที่ดี หรือเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ก็ยังได้เลยอะที่จะยืนยันว่าเฮ้ยเราแข็งแกร่งขนาดนี้นะ เรามีคุณลักษณะที่ดี มีทัศนคติแบบนี้แบบนี้สำหรับตัวเราเองนะ แต่ว่าวันนี้อะค่ะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นเส้นบางๆนิดนึงนั่นคือเรายังใช้อีโก้หรือประสบการณ์ ความเชื่อ ความคิด ไม่ว่าจะเป็นสำหรับส่วนตัวเราเองที่เรารู้สึกได้ หรือว่าที่สังคมก็ฟีดเราเนาะ ให้เรารู้สึกแบบนั้นมาเป็นตัวแปรนิดนึงว่าเรากำลังจะเป็นใครอย่างไร หรือเราจะฟังเสียงจาก higher self แท้ๆของตัวเรา อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ช่วยเคลียร์ตรงนี้ได้ ก็รบกวนฝากฟัง <laughs> คลิป All You Need to Know การพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นของพลังงานใหม่จริงๆ คือวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับป่านค่อนข้างมีความสำคัญของการได้รับพลังงานใหม่ๆ ดาวน์โหลดเรื่องราวใหม่ๆ หรือเอาห้องที่มีหน้าฉากใหม่ๆ สิ่งของใหม่ๆ มาตั้งรอเราอยู่ข้างหน้าเราเพียงแค่ว่าเราพร้อมหรือเรามีความสามารถมากพอที่จะเอาวะฉันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่ยื้อรั้งตัวฉันเองอยู่แล้วเปิดเข้าหน้าฉากใหม่ๆแล้ว เหมือนตอนนี้อะค่ะ คลิปนี้ก็กล้าพูดตรงๆว่าเอาวะ ถ้าอยากลองเดทคนใหม่ๆ ให้โอกาสความรักครั้งใหม่ หรืออยากแค่สนุกสนาน เล็กๆน้อยๆ กุ๊กกิ๊กกับเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิต ช่วงนี้มันทำได้หมดเลย เพราะมันคือ The Devil กลับหัว แล้วก็ Two of Wands ทุกอย่างที่เรามองเอาไว้ว่าแบบ เอ้ย ฉันอยากมีอยากเป็นอยากได้บ้าง มันได้หมด แต่เพียงแค่ว่าถ้าเรา อยากมีอยากเป็นอยากได้อยู่บนพื้นฐานที่เรารู้สึกว่าเราขาด มันเลยลำบากมาก เพราะว่าเราก็จะมาเจอกับ ปมปัญหาเดิมๆอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปหา ก็ประสบปัญหาอีก หรือว่าพูดกันตรงๆมันคือเรื่องของพันธกรรมนิดนึงเนาะ อะไรบางอย่างที่มันเป็นอยู่ใน shadow self ตัวตนเงาของเราสิ่งที่เรากลัวมากๆ มันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราวิ่งเข้าหน้าฉากใหม่ด้วยสารตั้งต้นที่ถูกต้องด้วยการที่เรารู้แล้วว่า เฮ้ย ฉันมีความสุข เพราะมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันคู่ควรที่จะได้รับมัน ภาษาอังกฤษปานใช้เป็นคำว่า worthy เนาะ อาจจะแปลเป็นภาษาไทยเราไม่รู้ว่ามันน่ารักถูกต้องไหม แต่ว่าอะไรก็ตามทีเรารู้แล้วอะว่าแบบ เพราะฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันมีเนื้อแท้ ฉันมี higher self เป็นพลังงานแบบนี้ ฉันเลยคู่ควรที่จะมีความสุข ฉันเลยคู่ควรที่จะมีความรัก ฉันเลยคู่ควรที่จะเจอกับคู่ที่คุยกันแล้วเข้าใจแล้วไม่กดคุณค่าหรือลดศักยภาพอะไรบางอย่างให้ฉันสงสัยตัวเอง แบบนี้แบบนี้อยู่ เราสนุกสนานได้มากภายใน1อาทิตย์นี้แล้วยิงยาวถึง 30 วันของ Leo Season จริงๆค่ะ ทุกอย่างที่อยู่ในหัวกลายเป็นความจริงได้ ไม่มีอะไรเข้ามาขัดขวางเราแล้ว เหมือนเคลียร์พันธกรรมอะไรบางอย่าง หรือตัดอะไรบางอย่างออกไปได้เยอะเหมือนกันนะ จริงๆป่านรู้สึกว่าหลายๆคนที่อยู่ในผู้ชมกลุ่มที่1ที่ยังมียื้อรั้งมีแฟนอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็กำลังจะเดินทางเป็นพลังงานของกลุ่มผู้ชมของป่านที่อยู่ในกลุ่มที่2 กล้าพูดแบบนี้เพราะว่ามันติด King of Pentacles กลับหัว ใครสักคนหนึ่งที่เคยเป็นความมั่นคง ให้ความปลอดภัย ให้ความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างกับตัวเราเองได้ ในช่วง 1-2 อาทิตย์นี้เราเริ่มคิดได้แล้วว่า เฮ้ย เอาเข้าจริงเราทำได้เพื่อตัวเราเองนี่หว่า เราสบายใจกว่าการที่ ให้เขาทำให้กับเราด้วย เขาอาจจะมีพลังงานเล็กกว่าเรา อย่างเช่น เขาอาจจะยังรู้สึกว่า ฉันยังไม่มั่นคงสำหรับตัวฉันเองเลย แล้วฉันต้องมามอบความรักให้กับเธออีกเหรอ หรือว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะเป็นคู่รักเลย แล้วฉันต้องมาสนใจเรื่องของความรักอีกเหรอ แล้วพลังงานของความสัมพันธ์ที่แท้จริงอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่า สมมุติสำหรับคนที่มีแฟนเนาะ มันคือมุมที่เราเดินทางมากับเขาเนิ่นนานและ1ปี2ปีก็ได้ ยาวๆไป วันนี้ไพ่ใหญ่มาก คงหลายปี <laughs> มามากแล้วอะ 3-4 ปีแล้วก็ได้ ที่อยู่กับคนนี้มายาวๆไป แต่เฮ้ยเห็นไหม อยู่มา 3-4 ปี มันไม่เสถียรขึ้นสักทีนึงเลย เสถียรขึ้นของป่านคือเริ่มเห็นแล้วว่าอนาคตมันไปต่อด้วยกันในรูปแบบไหนได้ แต่ตอนเนี้ย มันอยู่ในเส้นที่มันค่อนข้างนิ่ง มันเป็น flow ที่เหมือนแบบณตอนเริ่มต้นมันเริ่มต้นด้วยคำเป็นแฟน วันนี้มันก็ยังเป็นแฟน แต่มันอาจจะเริ่มเป็นแฟนที่มันทะเลาะกัน แล้วมันไม่แตะขึ้นมาถึงพลังงานใหม่ ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันมั่นคง หรือกลายเป็นคำสัญญาที่มั่นคง อย่างเช่นแต่งงาน อย่างเช่นมั่นกัน อย่างเช่นเห็นอนาคตร่วมกันไปมากกว่านี้ จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ มันเลยเป็นอารมณ์ของการที่ป่านรู้สึกว่าคนคนหนึ่งหรือความสัมพันธ์หนึ่งในอดีตที่มันผ่านมานานมากของเราอ่ะ มันเป็นตัว set trend เหมือนกันนะ ให้เรารู้ว่า เฮ้ย มันถึงเวลาที่ฉันไม่เอาแบบนี้แล้วอ่ะ ฉันอยากคิดอะไรแบบมั่นคงระเบียบแบบแผนเพื่ออนาคต เพราะฉันรู้แล้วอ่ะว่าฉันเหมาะสมที่จะได้อะไรที่มันเทียบเท่ากับคุณลักษณะความสามารถ บุคลิกภาพ ทุกๆอย่างที่เป็นตัวฉันได้หมดเลยค่ะ หลังสำรับเป็น Eight of Pentacles ค่ะ เป็นเรื่องของ connection นิดนึง วันนี้ป่านพูดตั้งแต่ต้นเรื่องของเราไปสนุกกับใครใหม่ๆก็ได้ เปิดใจให้กับเดทคนใหม่ๆเลยก็ได้ แล้วป่านรู้สึกว่า อยากจะให้ตัวเราเองได้ก้าวไปในห้องใหม่ๆ เพราะว่ามันจะเป็นการไปเหมือนแบบเชื่อมต่อ connection ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ กับคนที่ให้ไอเดียใหม่ๆ หรือสุดท้ายที่สุดป่านกล้าพูดเลยว่าหลายๆคนมีความสามารถที่จะเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ความรักมันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ความรักมันไม่ต้องให้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขากล้าที่จะให้และรับกับเราอย่างเท่าเทียมกัน ความจริงแล้ว Eight of Pentacles เป็นเรื่องของการฝึก skill อะไรบางอย่างเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูแลตัวเอง ฝากดูแลตัวเองด้วยการเหมือนแบบรักเคารพในตัวตนของเราในความต้องการในความคิดของตัวเราสำหรับผู้ชมอื่นๆอาจจะเป็นในมุมเหมือนแบบเฮ้ยแต่ฉันไม่ชอบออกไปสังสรรค์ฉันไม่เก่งในทิศทางของการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารเจรจาใดๆอาจจะฝึก skill ที่มันทำให้เราสามารถที่จะได้ไปเจอกับหน้าฉากใหม่ๆขึ้นหรือสำหรับบางคนคือเรื่องของความมั่นคงฉันต้องไปแก้ให้ฉันรู้สึกปลอดภัยด้วยตัวฉันเองให้ได้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้มีการบ้านน้อยๆให้กับทุกคนละกันลองไปดูว่าฉันยังรู้สึกไม่ปลอดภัยในจุดไหนของตัวฉันและจุดนั้นที่ฉันไม่ปลอดภัยน่ะฉันขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกจากสังคมจากแฟนเก่าหรือแฟนปัจจุบันของฉันมาตลอดอย่างเช่นทุกครั้งที่เสียใจต้องการคนมาโอ <laughs> เป็นตัวอย่างที่แปลกมากแต่แปลว่าลึกๆเราไม่มั่นใจในความสามารถที่เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ด้วยตัวเราเองเราเลยต้องการกำลังใจจากสถานที่อื่นมาเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองหรือเราไม่เชื่อว่าเฮ้ยเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองได้อะไรประมาณนี้เนาะหนึ่งตัวอย่างค่ะหรือว่าใครมีเรื่องอื่นที่รู้สึกไม่ปลอดภัยส่วนตัวอยู่น่ะคอมเมนต์บอกป่านได้เดี๋ยวป่านกลับมาช่วยดูให้ทุกคนได้เลยค่ะว่าเอ๊ะมันจะเป็นมุมนั้นมุมนี้มาแก้กันตรงนี้สร้างทักษะใหม่ตรงนี้กันดีไหม The Rose Oracle ค่ะ Quote of the Seed: The blueprint is within you. Take the next step. Leo season เป็นพลังงานแบบแอะวิ่งไปข้างหน้าแบบจริงจังมากค่ะ ห้องใหม่ๆมารออยู่หน้าประตูบ้านเราเลย อยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะเปิดประตูบานใหม่ไหม เรามีสารตั้งต้นทุกอย่างที่มันเหมาะสมของแต่ละผู้ชมของแต่ละหน้าฉากส่วนตัวของตัวเราเองอยู่แล้ว แต่เรารู้หรือยังว่าเฮ้ยทุกอย่างมันพร้อมอยู่ในตัวเรา เราไม่ต้องแสวงหาจากการตอบรับจากคนอื่น เราไม่ต้องแสวงหาจากคำยินยอมของโลกภายนอก เมื่อไหร่ที่แบบเป็นคำว่าเราเป็น best friend อะเพื่อนที่ดีที่สุด กองเชียร์ที่ดีที่สุดแฟนคลับที่มั่นใจในตัวตนของตัวเราเองที่สุดสำหรับตัวเราเอง เปิดฉากใหม่ได้เลยทันทีค่ะ สดใสได้เลยทันทีเช่นเดียวกันค่ะ The Lover Oracle ค่ะ เอ๊ะ ป่านว่าใบนี้ตาม หนักมากอ๋อ <laughs> โอเค คือสุดท้ายที่สุดอะอย่ากลัวเลยว่าจะไม่เจอคนที่ใช่มากๆ อย่ากลัวเลยว่าเฮ้ย ชาตินี้เกิดมาไม่มีคู่ ดวงเป็นโสดไหม เพราะว่าเรามีอยู่ในพลังงานส่วนตัวของตัวเราเอง แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนเนาะ เราอาจจะเหมือนแบบเห็นประสบการณ์ซ้ำๆว่ามันอยู่เฉยๆมาปี2ปี เห็นประสบการณ์ซ้ำๆว่ามันไม่เกิดการพัฒนาที่ดีทางด้านความสัมพันธ์มาเดือนกี่เดือนปีกี่ปีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าตัดอีโก้ออกไป โยนอีโก้ทิ้งไปซะ จริงๆ เพราะว่า2ใบนี้พูดถึงเรื่องของการแบบเชื่อใน sense และเชื่อใน higher self ของตัวเราเองค่ะ sexual union กับ sacred union เนาะ Honor the place in one another where you are one eternal soul, for there you will find true bliss กับ Honor and treasure your relationship, for it is truly sacred อะไรที่มันจริงมากๆอะค่ะ มันค่อนข้างยากหน่อยนึงเนาะที่จะเข้ามาในพลังงานของเรา คิดเหมือนกับว่า เฮ้ย คุณสมบัติของคนหนึ่งคนที่จะแข่งอะไรก็ได้อะสมมุติว่าแข่งวิ่ง100 เมตร แล้วจะได้รางวัลที่1อะเขาต้องทำเขาต้องเตรียมตัว เขาต้องเปลี่ยนแปลง เขาต้องอยู่ในศักยภาพที่มันสูงขนาดไหนที่เขาจะไปวิ่งแข่งกับอีกเพื่อนอีก8เลน แล้วเขาเข้าได้เป็นที่1เขาต้องมีทั้งกายใจ ความเชื่อก็คือจิตวิญญาณเนาะที่มันแข็งแกร่งมาก มีการปฏิบัติ มีการฝึกฝน มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนมุมมองความคิดให้มันอยู่ในจุดที่มันถูกต้องมากๆ และสุดท้ายที่สุดเขามีความเชื่อจริงๆว่าเฮ้ย สิ่งที่ฉันทำมา สิ่งที่ฉันคิดมา มันส่งผลลัพธ์ที่ดีสำหรับฉันแน่ๆ เขาเลยสมควรที่จะได้รับรางวัลที่1ด้วยการพิสูจน์จากทั้งแรงกายใจจิตวิญญาณของเขา ความรักที่สูงที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ คู่ที่ใช่ที่สุด Twin Flame Higher Soulmate หรือแม้กระทั่ง Soulmate บางคนก็เช่นเดียวกันค่ะ กว่าเราจะเจอคู่คนนั้นได้ หรือกว่าที่ Twin Flame จะเดินทางมาถึงคำว่า Union นั่นก็คือมาใช้เวลาคู่กันได้อะ เราฝึกฝนเราเปลี่ยนแปลงเราเห็นถึงตัวตนที่แท้จริงที่สูงที่สุดของเราหรือยัง เพราะพลังงานของ Higher Soulmate จริงๆ มันก็เป็นพลังงานของคนที่ใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ คือกล้าพูดเลยว่าเราอาจจะเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังเล็กจิ๋วขนาดนี้เราจะมีแฟนเป็นคนที่แบบมีออร่ายิ่งใหญ่ หรือพลังงานที่ดีมากๆได้อย่างไร มันก็เป็นเพราะว่าเนี่ยแหละเรายังอยู่ใน mindset หรือเรายังอยู่ในมุมมองความคิดที่ยังเห็นว่าเราก็ยังมีความเล็กจิ๋วแบบนี้แบบนี้ไง ทั้งๆที่เอาเข้าจริงถ้าเรา shift ไปคิดว่าแบบฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้แล้วว่าฉันไปไหนได้ ฉันมีแสงสว่างในตัวฉันเองขนาดไหน แปลว่าฉันก็ดึงดูดทุกอย่างที่มันเท่าเทียมกับฉันเข้ามาในชีวิตค่ะ อาจจะต้องใช้ third eye ในการมองภาพให้เห็นว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลในตัวฉันน่ะมันคือแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ แล้วป่านเชื่อในทุกๆคนผู้ชมของป่านจริงๆค่ะว่าเราเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะ อย่างน้อยๆมีป่านช่วยเอาไฟไปเติมให้เราเห็นว่า <laughs> เราสว่างขึ้นได้ก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ภายในช่วงอาทิตย์นี้แหละ รู้สึกว่าเหมือนแบบต้องรู้แล้วว่าฉันแข็งแกร่งได้ ต้องรู้แล้วว่าฉันมีศักยภาพยังไงบ้าง ต้องเคารพในตัวตนของฉันมากๆด้วยค่ะ และถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้เหมือนเดิมเลย ฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีฝากให้กดกระดิ่งนิดนึง เพราะรู้สึกว่า YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนไลฟ์ไหมคะ ลองป้องกันปัญหาด้วยการฝากให้มันแจ้งเตือนเอาไว้นิดนึงก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเจอกันในไลฟ์หลังคืนพระจันทร์เต็มดวงอาทิตย์หน้าแหละ แต่ประมาณท้ายๆอาทิตย์นี้ค่ะ ป่านจะมีไลฟ์ใน IG เปิดไพ่พูดคุยกับทุกคนกันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งใน IG และทุกสื่ออีกทีนึงเนาะ เอาไว้เจอกันได้ในทุกคลิปค่ะอ๋อใครสนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้ เปิดไพ่ตอบคำถามผ่านไพ่ หรือช่วยดูพลังงานจักระ unlock จักระพร้อมรับ distance Reiki ฟรี ก็ยินดีค่ะ สอบถามพูดคุยจองคิวกับป่านได้ทาง Line Official @itsasita ค่ะ มีตัวแอดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ